สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าจ้ะไอ้ตุ้มน้าน้องหวานเนาะค่ะเนาะ เมนูหยังมาเมืองเลยพี่น้อง มากินส่วนพี่ส่วนน้องมากินข้าวคือเก่าจ้ะ เมืองเมนูเด้อมื้อนี้ เมนูอะไร เห็นบ่พี่น้อง ต้มอึ่ง <laughs> บรรยากาศหลังบ้านก็ฝนลิ้นๆจังหน่อยพี่น้องอันนี้ปิ้งอึ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ะปิ้งอึ่ง ก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อสำหรับพี่ๆน้องๆผู้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ ตำแจ่วค่ะตำแจ่วหมกกอก ลอยมากินหลังบ้านผู้เดียวพี่น้องบ่มีไผกินนำ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆเด้อบัดนี้ แต่ว่าก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้จ้ะบ่ได้กินโดนแล้วหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมาลอง กินเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งหลังจากที่บ่ได้กินห่างหายไปโดนเติบพี่น้อง อันดับแรกขอ สดต้มอึ่งเบิ่งก่อนนะจ้ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ บ่คาวเลยจ้ะ ไม่คาว เพียพี่น้อง ทั้งอยากกินต้มทั้งอยากกินปิ้ง อึ่งไข่พี่น้อง เอาขี้มันออกก่อน น้องไข่ อย่างพี่ยันน้องบ่เห็น แซ่บพี่น้อง ต้มอึ่งใส่ใบมะขามพี่น้อง อ่อนไข่ ไม่ไผกินน้ำ ตอนนี้ฝนกำลังลิ้นพี่น้อง ฝนลินลิน ไข่ไหม ฝนตกมัดมือค่ะ อึ่งออก เมื่อคืนนี่ไฟกระดับพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็ได้ อ่อนไข่ มัน ทำเก้าให้ ฝูงบินต่ำกว่าไรพี่น้อง หาคน กินตัวนี้หมดก่อนให้กินต้มอึ่งให้พี่น้องมึง สมปุยลุย <laughs> ส้มปุยลุยพี่น้อง เขาก็สิเน้นจังหน่อยเนาะเพราะว่า งานมันเข้า ให้จังดีพี่น้อง น้ำแก้วค่ะ ถึงใจจะต้มใส่ใบมะขาม เข้ากันพี่น้อง ก็หีบให้บ่ให้กินโตต้ม เป็นปิ้งเขาก่อนมันสิตัดกัน มันคือกันจ้ะแต่ว่ามันถึงอีกคนละรสชาติเนาะ กระดูกเพิ่นก็แข็งแข็ง ในบ้านไม่มีใครกิน มันกินผู้เดียวนะตัว คนนำโกโก้แค่ ลูกอีสานขนาดแท้ ลูกอีสานขนาดแท้เด้อพี่น้อง เป็นต้มอึ่ง แข็งแข็งแข็ง อ่อนไข่ เขาหลังบ้าน พื้นที่สวนพื้นที่หลังบ้านจ้ะ กำลังคิดอยู่ว่าสิ เอาหยังมาปลูกนะพี่น้องเนาะ สมปุลุย ส้มใบมะขาม กระดูกเพิ่นก็แข็งแข็งพี่น้อง ฝนก็ลิ้นปล่อยๆลิ้นเบาๆบางๆ จิตใจปิ้งอึ่ง ไข่บ่ไข่ อันนี้ก็ไข่พี่น้อง อึ่งไข่ บางคนเพิ่นก็ย้านมันคาวพี่น้อง แต่บ่คาวค่ะ แล้วเราเฮ็ดดีบ่คาวเนาะจ้ะเนาะ นกหนูปูปีกอะ ส่งเสียงฮ้อง ถ้ามันบ่แข็งก็กินได้หมดน่ะ เอาขี้มันออกก่อน พู้นล่ะพี่น้อง ไข่ ตึกดีมันได้เลยบุ ขมอำลำ จักอึ่งซื้ออึ่งหยังบุพี่น้อง อึ่งบักแดงบ่ อึ่งแดงกับอึ่ง อยู่บ้านเอิ้นอึ่งแดงอึ่งเผาบ่ บ่ฮู้บ้านพี่บ้านน้องเอิ้นคือกันบ่น้อ ตำแจ่วก็แซ่บ ตำแจ่วมะกอก กินแบบเร่งรีบ ฝนริน อยากนำข่อยบ่พี่น้องจ๋า มาคือเขาสิหมดกล่องแล้วตัวผู้เดียวนี่บ่า โอ้ย สดน้ำม่อนคอขนาด ไข่มัน ต้องหลบๆมากินหลังบ้าน บ่มีไผกินนำ แล้วก็มากินคนเดียว ถือขี้ ว่ามันขี้มันดีมันแตกใส่ กินไปด้วย ควรแล้ว ต้มกับตัวต้มกับไข่พี่น้องจ้า จำแก้วให้ มาช่วงหน้าฝนหน้าไร่หน้านาก็สิเป็นจังซี่พี่น้องอาหารตามฤดูกาลจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งหลาย ตกเมื่อคืน พี่ๆน้องๆเพิ่งก็ไปไต่อึ่งจ้ะเจ้าเย็นจุ่มไม่ได้ไปหรอก คือกินเอา นอนหลับดีค่ะมันตก แต่อึ่งนี่ใส่เวลาต้มโดนนี่พี่น้องจังเปื่อย แซ่บ แซ่บหลาย แขวบ่ดีก็สิยำบ่ได้เนาะจากกระดูกมันแข็ง สม ติดใจปิ้งอึ่งบ่ให้เศร้าอยู่พี่น้อง ชิมอีกสักตัว คือใหม่แต่เนาะไผปิ้งบัดนี้ก็สิแม่นเจ้าของล่ะปิ้งเอา ปิ้งเองใหม่เองพี่น้อง ไม่เป็นไรเราไม่กินตรงไหม้ เรากินไข่มัน นกกระห้องอยู่พี่น้อง สมัยแต่เป็นเด็กน้อย เสียงอึ่งฮ้องตอนหลังฝนตก ใส่อึ่งคือกันพี่น้อง มันแซ่บ ไข่นี่มันค่ะ แหะ ทายาทมาขอกินนำละบัด มา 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 เห็นแต่ไข่ ฝนสิรินใส่หัวหลาย เอา มื้อนี้ก็กินให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเนาะค่ะเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตุ่มได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะเนาะ ฝูงบินต่ำก็หลายพี่น้องจ้ะ ถอยออกมากินหลังบ้านก็ยังนำมาอยู่จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ พี่ๆน้องๆจ้า ขอบคุณมากมายสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ เมนูอึ่ง สุดยอดเลยค่ะมื้อนี้ สุดยอด ป๊าด มือก็ดำขนาดเลย แซ่บ แซ่บหลายค่ะ เหลือบ่เนาะปากเจ้าของไป ปิ้งอึ่งไหม้ <laughs> แต่ว่าก็กินเองคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณนะคะเด้อ ช่องยายตุ่มนาน้องหว้า อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เพื่อสิได้บ่พลาดนะคะเนาะ ในการรับชมคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ